สวัสดีครับ สวัสดีครับผมก็วันนี้นะครับผมมาแนะนำนะครับวิธีการค้นหารูปภาพนะครับผมจาก เว็บไซต์นะครับด้วยโทรศัพท์มือถือหรือแท็บเล็ต Android นะครับง่ายๆเลยนะครับทุกคนก็สามารถที่จะทำตาม Utai ได้นะครับผม โอเคนะครับเราไปที่ในส่วนของ มือถือนะครับเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับก็ ไปที่ Google Chrome นะครับ เมื่อมาที่ Google Chrome เสร็จแล้วนะครับให้เพื่อนๆนะครับคลิก ดูนะครับตรงนี้นะครับก็จะมีส่วนของไมค์แล้วก็กล้องนะครับให้เพื่อนคลิกไปที่กล้องนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับ โอเคนะครับผมเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับก็เลือกภาพนะครับที่ตัวเองต้องการที่จะค้นหาข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็น สินค้าตัวหนังสือนะครับหรือ ข้อมูลต่างๆนะครับอย่างท่านใดนะครับที่ขายสินค้าอยู่นะก็สามารถที่จะเลือกข้อมูลต่างๆนะครับจากภาพได้เลยนะครับผม โอเคนะครับผมก็จะไปในส่วนของภาพนี้นะครับ เขาก็จะรันนะครับเขาก็จะรันข้อมูลต่างๆนะครับในภาพนี้นะครับให้เรานะครับผมก็จะคลิกมาที่ในส่วนของเครื่องฟอกอากาศนะครับอ่าพอคลิกมาที่เครื่องฟอกอากาศเสร็จแล้วก็จะดูส่วนของเมนูนะครับที่ค้นหานะครับเขาก็จะนะครับ research run นะครับมาให้เรานะครับเลือกดูได้เลยนะครับผมในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของเครื่องฟอกอากาศ ไบออสไลแอร์นะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมถ้าเพื่อนๆนะครับ ถ้าดูในส่วนของภาพนี้นะครับจะเห็นอะไรและจะมีอะไรนะฮะนี่ฮะเขาก็จะ เรียกได้ว่าโฟกัสที่ ส่วนหนึ่งนะครับให้เราสามารถที่จะ ค้นหาแล้วก็ได้สินค้านะครับที่ใกล้เคียงกันในภาพนะครับผมต่างๆมากมายเลยนะครับให้เราสามารถที่จะเลือกซื้อหรือเลือกในส่วนของข้อมูลต่างๆตรงนี้นะครับมาใช้งานได้เลยนะครับผมโอเคนะครับผมง่ายๆแบบนี้เลยนะครับในส่วนของ Google นะครับผม Google ก็จะเป็นในเรื่องของ Google Lens นะครับผมก็สามารถที่จะเข้าไป ดูข้อมูลนะครับจากภาพผ่าน Google ลักษณะง่ายๆเลยนะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับข้อมูลเบื้องต้นประมาณนี้นะครับท่านใดชอบในส่วนของคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดเป็นกำลังใจให้กับ ช่องของ Utai ด้วยนะครับผม หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับผมก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่มาดูคลิปนี้จากต้นจนจบเลยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ